JOY DANG
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง
JOY DANG นะครับ
<laughs> สวัสดีครับ
วันนี้ก็มายองลองย้อมผมเล่นๆนะฮะ ก็อุปกรณ์ที่ใช้ก็ เดี๋ยวไปดูกันฮะ ก็อุปกรณ์ก็มีแปรงแล้วก็พวกถ้วยผสมนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นสีที่จะย้อมตอนหลังฟอกนะครับ ก็นี่ชุดฟอกสองชุดครับ แล้วก็ อันนี้เป็นน้ำนมบำรุงนะครับ ที่ไม่ให้ผมมันแสบ แล้วก็อาจจะมีถุงมือนะฮะ ที่ไว้ใส่ไม่ไม่แสบมือเฮียป้าป้านึกว่าป้านึกว่าให้มาทั้งหมู่บ้านนะฮะ
ไอ้เหี้ย กูนึกว่าสองอันที่แรกกูนึกว่าสองอัน
เออเรานึกว่าเรานึกว่าเราสั่งแค่คู่เดียวนะ
เอามาเพื่อใครเนี่ย
อืม
ใครยอมมันหมู่บ้านเลยมั้ง
อันนี้ก็ใส่แป้งโกกิไม่ใช่นะฮะ อันนี้ใส่แบบผงผงฟอกฮะที่เป็นถุงๆเป็นซองๆครับ มาหนึ่งส่วนต่อ น้ำยาอ่า น้ำยาฟอกครับเขาเรียกว่าไฮโดรเจนฮะ อันนี้เป็นสิบสองเปอร์เซ็นต์เลย ก็ถ้าถ้าจะทำตามก็ใช้แบบหกเปอร์เซ็นต์หรือเก้าเปอร์เซ็นต์ก็พอฮะ อันนี้อยากให้เพื่อนมันแสบๆนะก็เลยซักสิบสองเปอร์เซ็นต์ไปเลยอันนี้เราจะย้อมหลายรอบเราจะฟอกหลายรอบครับเราก็เลยกะเอาแค่ครึ่งเดียวพอใช้หนึ่งส่วนต่อหนึ่งส่วนนะฮะ
ครับ เราไปฟอกรอบแรกเลยครับ
ไปดูกัน
อันนี้ก็วัสลีนนะฮะ ก็ทารอบๆเอ่อเขาเรียกอะไร
รอบกระบาลรอบหัว
รอบแนวไอ้เนี่ยอะไรนะไหล่ผมเออ ไม่ให้มันติดหนังมากไป
<laughs> ดูการ์ตูนแล้วบ้างเลยดูแต่หนัง
อืม
อันนี้วัสลีนหรือกากเกลื้อนครับ
มัน
คือมีกากด้วยเหรอ ไม่มีครับเอาเล่น ไอ้มาร์คแทงหูอะฮาเลย เรียนยัง
Stop it. Get some help.
ทุกคนดูไว้นะครับ อันนี้คือสีที่เรากัดแล้วนะครับ
ไม่ใช่นี่ไอ้เจ๊
รอบหนึ่ง <laughs> อ๋อ
นี่ไอ้เจ๊
อ๋อ
ก็พอฟอกรอบแรกเสร็จก็ เช็ดให้แห้งแล้วก็ฟอกรอบต่อไปเลย
คัด
เอาเหี้ยนึกว่าไทม์แลป
ครับตอนนี้ก็
โคตรเจ็บ
ไหวไหมครับ เคน ไหวปะ ฮะ เป็นไงไหนเงยหน้าหน่อยดิ
อืมไม่ไหว
อัปเดตฮะ นี่ยอมรอบสุดท้ายเป็นไงนะ
คิวจาก น้องๆไปทำตามกันได้นะ ไม่เจ็บเลย
<laughs> จริงเหรอไม่จุดนี้เลย
ไม่เจ็บเลย
แล้วตอนนี้ถึงขั้นตอนไหนละ
ถึงย้อมสีอีกรอบหนึ่ง
โอเคย้อมสีอะไรครับยิ้มซ้อมสีอะไร
มืดแล้ว สี เดี๋ยวไว้ติดตามกันดีกว่าท้ายคลิป
นี่ก็มาลงสีชมพูนะ รอบสุดท้ายแล้ว
คนจับจาเขาทำกัน ล้างก่อนเลย เป็นไงจ้าบคนจับจ๋าเขาทำกันน้องๆ
เป็นไงเป็นไงเป็นไงบ้าง
อันนี้คือเราลงตอน
เจ็บไอ้สัตว์โคตรเจ็บเหี้ย
ที่สระสระสระผม มาแล้ว
เมื่อเขาเอาไฟมาลนหัว โคตรเจ็บ
เสียน้ำตานะ
อืม
กับผู้หญิงไม่เคยเสียเลย
ไม่โอ้โหไอ้เหี้ยนี่เจ็บจริง เจ็บอยู่เลยนะขนลุก เหี้ยขนคิงลุกเลย ต่อไปเดี๋ยวมึงเอามาให้กูกัดก่อนมันเป็นเคสเว้ยถ้าเรากัดมันก่อนมันจะไม่กัดเรา
เอาเหรอ เหรอ
เออ
นั่งรอไปเดี๋ยวเผื่อพี่ปังเอาพี่ปังเอาเลย
เจ็บ เอาเลย
ระหว่างกัดผมรอบสองกลับไปทหารมาอะไรเจ็บกว่า
อืมสัมภาษณ์
กัดผมรอบสองไอ้เหี้ยมันหกอีกแล้ว พอแล้วเพื่อนมันทั่วแล้ว
เนี่ย ข่าวจริง
มันทั่วแล้วเพื่อนมันขาวแล้วอ่ะ
ข่าว
ยัง
มันขาวแล้วก็พอแล้ว พอแล้วไอ้หมากูยอมแล้วเพื่อน
ตรงนี้ตรงนี้มันดำปีเลยเนี่ย ไม่เห็นด้านไม่เห็นด้าน อ่ะพอพออ่ะลุกลุก
เชี่ยมันไฟมาไฟมาหัวเลย
พระอรหันต์
ลุกตรงนี้ตรงนี้ มันสิบสองไงสักสองเปอร์เซ็นต์ด้วยไอ้เหี้ย หมุนดิหมุนตัวดิ อ่ะพอ
ไปเสร็จเพื่อด้วยนะ
ผมไม่เห็นเลยผมไม่เห็นผม ผมไม่
ไอ้นิวยา พอแล้วเพื่อนมันคงแล้ว
JOY DANG